Go see Vince. I was pretty hungover yesterday, but I think I remember where I work. Score some cash.
No
Exit everything.
อ่ะ W S โอ้
There it is.
โอ้นี่สี่สองเนี่ย
Pepsi and Coke. Where is that?
โอ้
There it is.
อันนี้สี่สามไปซื้อนมอ่ะ จัดไป โอ้รีโหลดเดอร์ โอเคครับวันนี้ท่านผู้ชมกลับมาอยู่กับรายการ FFRockkeygamer ตอนนี้ย้ายแนวแล้วพอดีเริ่มรหัสแนวเก่า โอเคครับ นะเราเล่น Puzzle สองระบายอารมณ์กันดีกว่า มันไม่ใช่เกมที่อิสระนะมันก็ระบายอารมณ์ไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่มันสะใจ yeah นะฮะ นะฮะ อ่านี่มีเกาะ สำรวจนะครับเราจะไม่ทำ quest เราจะมาเล่น อ่าใครเครียดนะครับบอกกันมาแล้วก็ต้องอ่า
Now the
อยู่เป็นมาเอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พอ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  ฮะ เฮ้ยนี่แน่นะครับเราจะไม่ออกดีๆครับ ออกไม่ดีไง เข้าใจไหมเอ้ย เว้ย ผมก็ยังไม่ค่อยชินกับโปรแกรมเอ้ยผมยังไม่ค่อยชินกับโปรแกรมการตั้งค่าโปรแกรมซับที่แบบไม่มีเลขนะครับเดี๋ยวลองให้ชินก่อนจะได้เลื่อนหน่อยนะครับ อันนี้คงไม่ค่อยเลื่อนเท่าไหร่นะถ้าจะกระตุกนิดนึงต้องขออภัย นะฮะ เพราะว่าอันไหนอันไหนอันไหนมามาเสียงมามาแล้วเสียงหมามาแล้วไอ้ห่าไอ้ห่าไอ้ห่า โอ้ไอ้หมาอย่ากัด เมื่อกี้นี่กัดทีนี้กูบินได้เลย โอ้แต่แล้วตำรวจสู้กับหมาครับเอาเลยครับเอาเลยครับไอ้หมาครับเอาเลยครับตำรวจอือหือแล้วครับเราเป็นพลเมืองดีครับเราเป็นพลเมืองดีเราจะเราจะทำร้ายหมานะครับ ฮะ อะไร ขอโทษครับที่ผมช่วยเพื่อนคุณไม่ทันครับแต่ผมขออาวุธนะครับ เฮียป่ะ เออผมก็นะดูต้องเลขโปรแกรมสัตว์กลัวมันจะลด คือเอ้า เอ้า อะไรวะเมื่อกี้เนี่ย กลัวมันจะลดเอ้ยกลัวมันจะดับไปนะครับเพราะว่าตอนเออคือตอนแรกๆที่ไม่ค่อยได้อัดก็เพราะว่า เออโปรแกรมสับมันไม่ได้นะตั้งค่าเอ้ยนะคะไม่ได้
Hey. Hi there. Is this everything? Hmm. I'm sorry, but you need more money.
โอ้ โหเล่นปืนเลยเหรอครับมันไม่ดีนะครับ มันไม่มันมันมัน มันไม่ดี เออไม่รู้เรื่องไง ไม่รู้เรื่องเหรอ นะครับ เยี่ยมเอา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  เอ้ย อยากเข้าไปอ่ะเอาไปไม่ได้เหรอ เข้าไปไม่ได้เลยเอา โอ้โหขนาดเกมยังขวางอะนึกว่าขวาง นึกว่าขวางแค่บทนะอันนี้แม่งขวางทั้งทางเกม เรียกง่ายก็คือ มันใช้โปรแกรมกันด้วยนะเกมนะครับใช้โปรแกรมกันกันห้ามเข้าไปตรงนั้น ไอ้ห่าอย่าร้อง ไอ้ห่าน บอกว่าบอกว่าอย่าร้อง อ้าวเข้าใจไหมเข้าใจไหมเข้าใจไหมเออ กดคิวถีนะ อยู่ผมก็ยังไม่ค่อยรู้ตุ่มในนี้เท่าไหร่ยังไม่รู้ตุ่มไม่นั่นเลย ตุ่มใช้สูตรนะแต่ผมจะก็ไม่ใช้อยู่แล้วนะครับ นะ เล่นเล่นจนชินนะเอ้าโอ้โห ตายยากนะ ขอบใจโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนกระจกบ้านคนอื่นเห็นไหม นะฮะ
I feel better already.
มีกล่องพยาบาลพอดีเลย อ่าเปลืองไหมอ่าเปลืองไหม อ่าเพิ่มคนสองอันเลย เพิ่มลูกกระสุนนะครับพอได้หมู่บ้านนี้ช่างรวยยิ่งนัก นะฮะ เดี๋ยวอัดไม่เกินสิบห้านาทีแล้วครับเพราะว่าอัดแล้วมันลงไม่ได้นะครับ โอ้ยโปรแกรมแฟบก็จะตกกระตุกนิดนึงไม่กระตุกนะแต่คือเดี๋ยวรอให้ผมชินกับการไม่มีเลขก่อนนะครับ เดี๋ยวจะอัดแบบง่ายก็ให้ไม่ให้กระตุกให้เนี่ยเดี๋ยวรอชินสักครู่ สักสองสามวันเท่านั้นแหละนะฮะ คือมันมันมันไม่ใช่ว่ามันไม่ชินมันชินแล้วแต่คือมันกลัวอย่างนึงคือกลัวเลขสับมันดับ นะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเป็นไร เป็นไร เอาเอาเอาโยมโยมมันแล้วเอาเอา เอา free running นะ เอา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  free running นะฮะ ฮะ free running โอ้ free running นะเฮ้ยเฮ้ยนั่นไงเป้าหมายนะ เป้าหมายเป้าหมายเฮ้ยเป้าหมาย แล้วเก็บเป้าหมายแล้วนะครับ เสร็จมาไปสองที่แล้ววะเฮ้ยเออส่งโคมไฟเข้าไปอ่ะเอา ไอ้ห่าตกใจโอ้ เทียบถอยไปถอยไปถอยไป เยี่ยมอีเอ้าอะไรเนี่ย อ๋อกระบองเพชรโอ้ ว่าอะไรนะครับ โอเคเรารอมันว่าสักครู่นะฮะ เลขสับมันตกนะ อ่าผมใช้เวอร์ชันอื่นนะที่จริงครับ ที่จริงเราก็ใช้เวอร์ชันสับอันนี้แหละแต่วันนี้หาโหลดไม่เจอพอดีหาลิงก์โหลดเจอพอดี ก็ แต่พอดีหาลิงก์โหลดเจอนั่นแหละแต่ว่าโหลดไอ้เวอร์ชันใหม่มาแล้วเวอร์ชันเออเวอร์ชันที่ใหม่กว่านะครับก็เลยลองดูเออ แล้วเลขสับอะมันตกเป็นหนึ่งไงพอตกปุ๊บนี่หยุดอัดปั๊บเลย นะครับผมก็เลยนะกลับมาใช้เวอร์ชันเก่านะครับ โอเคเอาได้ ตำรวจไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นทั้งอย่าง เราเป็นพลเมืองดีครับโอ้พลเมืองดี อ่าใครใครใครอืมพลเมืองดี เอาเอาเอาไม่เป็นตำรวจเลยเหรอฮะ ไม่ต้องสมจริงก็ได้ไม่ใช่ เอฟ บี ไอ เออ ไม่ใช่ เอฟ บี ไอ อย่าเสือก
You probably think I'm not a nice person.
โอ้ยพอละ เดี๋ยวจะไปอัดเกมในเฟซแล้วนะ
God,
พอดี
stink.
คอมสมัครเฟซได้นะพอดีล้างเครื่องแล้วเย่
No, seriously, no.
นะครับมันก็เลยติดเลยนะติดเกมในเฟซเบยนะครับ โอเคตอนนี้เราก็หยิบนมมาแววแววไม่ทำเฟซนะเราแค่มันเล่น เนี่ยเราจะมาปล้นนะเฮ้ยจุดนี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าใจไหม เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครใครร้องเพลงวะฮะ อันไหนนั่นนั่นไงรู้เลยรู้เลยใครร้องเพลงวะโอ้โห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  ปืนมันยิ่งใหญ่มาก ปืนมันยิ่งใหญ่มากครับ ปืนจะยิ่งใหญ่ไปยันไหนวะ พอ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  นี่อืมแม็กหมด แม็กน้ำหมดเข้าใจไหม ไม่ต้องเหนื่อย ครับ เราเป็นชาวซาดิสอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงกับเรื่องแค่นี้นะครับเป็นแค่เกม นะครับไม่เป็นไรแล้วครับ ผมก็ยังอายุไม่ถึงสิบแปดเลยยังเล่นเลยครับ เพราะผมไม่จำไปนะผมรู้แล้วอะไรควรไม่ควรนะครับ เฮ้ย สวัสดี เฮ้มาก้มข้าพเจ้าเดี๋ยวนี้เข้าใจ อ่าแน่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 อันแน่ เอาเงินมาขอบใจรีบเลี้ยง อยู่เป็นมาเฮ็ดได้กิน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 ฉี่ตัวเองไอ้ห่าไอ้ห่านี่ก็วิ่งไอ้ห่านี่ ก็วิ่งจัง ไอ้ห่านี่ก็กระตุกจัง ไอ้ห่านี่ก็เฉยจัง เขาทำทำอะไรกันบ้างแล้วรู้ไหม ไอ้ห่านี่ก็ยืนคู่กันกันจังนะ กันจัง ไอ้นี่ก็ยืนมองจังไอ้นั่นก็ไขมันเยอะไปแล้วเยอะ เยอะฮะเยอะ โอเคครับนะไปกินข้าวแล้ว ในวันนี้ก็ต้องขอ bye bye เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวตัดแล้วกันนะเดี๋ยวอัดต่อเสีย bye อ่ะ โอเคครับมาต่อกันนิดหน่อยเดี๋ยวผมจะไปกินข้าวจริงแล้วนะฮะ พอดีเวฟกับข้าวอยู่ครับอืมหนึ่งแล้วก็เหลืออันสุดท้าย บ้านนี้ โหลงทุนถีบสามครั้ง ต้องมีบางอย่างบางสิ่งที่ลี้ลับ เล่นลับเล่นลับไม่ใช่ลี้ลับ นะฮะ เฮ้ย อ่าเดี๋ยวอ่าตัดยาวไปเดี๋ยวมันจะขี้เกียจเอาคลิปมาต่อๆกันนะ โอเคบายบาย